ลิเวอร์พูลจะต้องหวังพึ่งปาฏิหาริย์สุดยิ่งใหญ่ในการที่จะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากพ่ายแพ้ให้กับเรอัล มาดริดคาถิ่นแอนฟิลด์ของตัวเอง 2-5 ในเกมเล็กแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาความพ่ายแพ้หนนี้มันกลายเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องกุมขมับเพราะการโดน 5 ประตูรวดทั้งๆที่ออกนำคู่แข่งไปก่อนถึง 2 ประตูมันแสดงให้เห็นถึงปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นบนสนามพลพรรคหงแดงเริ่มต้นได้อย่างสวยหรูพวกเขาใช้ gegenpressing เพื่อจะทำลายเกมครองบอลของเรอัล มาดริดซึ่งมันก็เป็นที่มาของ 2 ประตูแรกที่ทำได้แต่หลังจากนั้นนะครับภัยร้ายที่เกิดขึ้นจากตัวเองก็เกิดขึ้นเมื่อมาดริดตั้งเกมได้เริ่มแก้ไขการไล่กดดันจากเจ้าถิ่นได้สำเร็จคราวนี้นะครับหลังบ้านก็กลายเป็นเหมือนพรมแดงในงานกาล่าให้แข้งตัวรุกของราชันชุดขาวหลุดเข้าไปเล่นได้สิ่งที่จุดประกายให้แชมป์ยุโรป 14 สมัยกลับมาได้ในเกมนี้ก็ต้องชมความยอดเยี่ยมในการทำประตูของวินิซิอุส จูเนียร์ที่กดบอลเข้าก้นตะข่ายเป็นลูกตีไข่แตกได้เร็วนั่นเลยทำให้โมเมนตัมนั้นมันค่อยๆกลับมาถ้าเกิดว่าลูกนั้นยังไม่เป็นประตูทีมเยือนก็อาจจะเหนื่อยกว่านี้ได้เหมือนกันและจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้ก็เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของอลิสซง เบเกอร์ที่จะเปิดบอลเพื่อทำเกมแต่เจ้ากรรมนะครับบอลไปติดขาวินนี่จนทำให้บอลย้อยโด่งเข้าประตูไปเป็นลูก 2-2 แล้วมันดันเกิดขึ้นก่อนหมดครึ่งแรกมาดริดไม่ได้เสียเปรียบอีกต่อไปใน 45 นาทีที่เหลือนั่นทำให้การทำงานของคาร์โล อันเชล็อตติในช่วงครึ่งหลังนั้นเบาลงเยอะนะครับพวกเขากล้าที่จะบุกใส่เจ้าถิ่นบ้างแก้เกมคู่แข่งจนทำให้ทีมนั้นกลับมาเป็นฝ่ายขึ้นนำโดยลูกตั้งเตะที่ยอดเยี่ยมเข้าขารู้ใจทั้งคนเปิดอย่างลูก้า โมดริชและคนโหม่งอย่างเอแดร์ มิลิเตาลูกทีมเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องทำถึง 3 ประตูที่ซานติอาโก เบร์นาเบวเพื่อให้สกอร์กลับมารวมกันที่ 5-5 แล้วไปลุ้นต่อเวลาหรือทางที่ดีที่สุดก็คือชนะ 4-0 เพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ยากเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาแต่ก็ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะครับเจอร์เก้น คล็อปป์ให้สัมภาษณ์หลังเกมไว้ว่าเราจะไปเพื่อเล่นฟุตบอลของเรามันเป็นความท้าทายสุดยิ่งใหญ่เราต้องแน่ใจว่าเราได้เรียนรู้อะไรมากจากเกมนี้ขณะที่กัปตันทีมจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ยอมรับว่าทีมมีข้อผิดพลาดที่เยอะเกินไปซึ่งในแมตช์แบบนี้หากเกิดความผิดพลาดมากมายขนาดนั้นทีมอย่างเรอัล มาดริดก็พร้อมที่จะลงโทษคุณเช่นกันเรื่องราวในคลิปนี้บอกเลยสนุกแน่แต่ก่อนไปฟังกันต่อนะครับฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง FootballMax และถ้าชอบคลิปของพวกเราก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพราะจากนั้นท่านจะได้เห็นคลิปใหม่ของพวกเราก่อนใครมาดริดคือทีมที่เต็มไปด้วยพลังงานความยอดเยี่ยมยามที่ได้ลงแข่งขันในฟุตบอลยุโรปใบใหญ่นี้แต่มันก็ไม่ใช่แค่พวกเขาทีมเดียวนะครับลิเวอร์พูลเองก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่สร้างปาฏิหาริย์ไว้ในการแข่งขันนี้หลายครั้งเช่นกันแมตช์ที่แฟนหงจำกันได้ไม่ลืมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศปี 2005 กับการคัมแบ็กจาก 0-3 มาตีเสมอได้สำเร็จก่อนจะไปชนะจุดโทษสร้างแชมป์สุดดราม่าให้กับพวกเขาและเช่นกันนะครับเมื่อ 4 ปีที่แล้วในการเล่นรอบรองชนะเลิศตามหลังบาร์เซโลนา 0-3 ที่คัมป์นูก่อนจะกลับมาโชว์ความยิ่งใหญ่โดยการเอาชนะทีมของเลโอเนลเมสซี่ไป 4-0 ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างสวยงามอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลในตอนนี้ทุกคนยอมรับกันว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับพวกเขารั้งอันดับ 8 ของตารางและตั้งแต่เริ่มปี 2023 มาพวกเขาชนะเพียงแค่ 3 จาก 10 เกมก่อนจะลงแข่งขันทั่วยุโรปแถมโจทย์ในหนนี้ก็ยิ่งยากกว่าเมื่อปี 2019 เพราะพวกเขาต้องไปยิงถึง 4 ประตูในบ้านของราชาชุดขาวอลันเชียเรอร์ที่ได้นั่งชมเกมในฐานะนักวิเคราะห์ให้กับ BBC Radio 5 ให้ความเห็นไว้ว่าฤดูกาลที่แล้วมันเป็นซีซั่นที่พวกเขาเหนื่อยทั้งร่างกายและจิตใจมาส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงซีซั่นนี้และยังมีปัจจัยเรื่องเสริมทัพเข้าด้วยกันพวกเขาเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจพวกเขาอยู่ห่างจากมาตรฐานที่เคยเป็นราวๆ1ไมล์เลยขณะที่อดีตนักเตะของลิเวอร์พูลอย่างเจมี่คาราเกอร์จะออกอาการไม่แฮปปี้ได้น้ำได้เนื้อหน่อยนะครับเพราะโดยเฉพาะเกมรับที่เขาวิจารณ์ลิเวอร์พูลตลอดทั้งฤดูกาลเป็นการเล่นเกมรับที่สั่นคลอนอย่างแท้จริงการป้องกันของลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่สามารถรับมือกับใครได้เลยเป็นเวลาหลายปีที่พวกเขามีผู้เล่น6คนอยู่ข้างหน้าพวกเขาที่ทำงานหนักและดีกว่าหลายๆทีมแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วมันพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ไม่มีจุดไหนที่ดีพอขณะที่อดัมลาลาน่าจากผู้ที่ได้สัมผัสกับนักเตะในสนามด้วยการเจอกันในซีซั่นนี้มาแล้วเชื่อว่าเอฟเฟกต์จากฤดูกาลที่แล้วมาส่งผลต่อพวกเขาจนถึงซีซั่นนี้ถ้าเรามองไปที่เกมสถิติมันก็บ่งบอกให้ได้เห็นเหมือนกันนะครับว่าบางที่โชคก็ไม่ได้เข้าข้างพวกเขาเท่าไหร่นะหงแดงมีสถิติการครองบอลที่ดีกว่าเรอัล มาดริดมีจังหวะยิงตรงกรอบมากกว่าและมีค่า XG ที่มากกว่าคู่แข่ง 2.01 ครั้งกับ 1.66 ครั้งแต่สถิติก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกถึงภาพที่แท้จริงนะครับพอช่วงครึ่งหลังเราจะได้เห็นกำแพงเกมรับที่พังทลายอย่างสิ้นเชิงเรามีผู้เล่น 5-6 คนที่ไม่ได้เข้าปะทะมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยเราอยู่เฉยๆจนบอลมาถึงจุดนั้นเจอร์เก้น คล็อปป์กล่าวถึงประตูที่เสียไปอลันเชียเรอร์เองก็เห็นคล้ายกันในเรื่องของเกมรับที่มีข้อผิดพลาดเยอะเกินไปเหมือนกันนะครับในเกมกับนิวคาสเซิลพวกเขาปล่อยให้คู่แข่งสร้างโอกาสได้มากมายพวกเขาไม่ได้มีการป้องกันแบบที่ควรมีซึ่งคุณไม่สามารถทำเช่นนั้นกับผู้เล่นระดับโลกได้ส่วนสตีวีจี สตีเวนเจอราร์ดนะครับอดีตกัปตันทีมชุดแชมป์ยุโรปปี 2005 ก็รู้สึกว่าการเสีย 5 ประตูเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เลยสโมสรใดๆถ้าคุณเสีย 5 ประตูจะต้องมีการตรวจสอบว่าเป็นเพราะอะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไรผมแน่ใจว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะทำแบบนั้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าความพ่ายแพ้หนนี้มันสร้างสถิติที่ย่ำแย่ให้กับพวกเขามากมายนี่คือทีมแรกที่นำคู่แข่งก่อน 2 ประตู แล้วกลับมาพ่ายแพ้ด้วยความห่าง 3 ลูกในการแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นไม่พอนะครับนี่ยังเป็นการเสีย 5 ประตูในถิ่นแอนฟิลด์หนแรกในเกมยุโรปอีกด้วยและพวกเขาจะสามารถกลับมาผ่านเข้ารอบได้หรือไม่นั่นเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่สุดๆการเล่นเลก 2 ในฟุตบอลยุโรปนั้นมีเรื่องให้เราคาดไม่ถึงกันอยู่เสมอมีเกมพลิกล็อกมากมายเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาแต่เรอัล มาดริดเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่เคยแพ้ใครในบ้านฤดูกาลนี้แถมหงแดงก็มีสถิติการพบกันที่ย่ำแย่เหลือเกินเพราะนี่เป็นเกมที่ 7 ติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้มันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้ามองกันที่ตัวหนังสือหรือความน่าจะเป็นอะไรต่างๆแต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเช่นกันสิ่งที่เราผู้เล่นต้องทำในเกมเลกที่ 2 อีก 3 สัปดาห์ข้างหน้าก็คือการเชิดหน้าแสดงสปิริตและความกล้าหาญพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะและคิดอยู่ในหัวตลอดว่ามันเป็นไปได้ลงสนามไปด้วย mindset เหล่านั้นนั่นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขาต้องทำเราจะไปเล่นฟุตบอลของเรา นั่นเป็นวลีจากปากคล็อปที่ถูกต้องและครบถ้วนที่สุดแล้วไม่ต้องไปมองที่ scoreboard ตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไปอยู่กับปัจจุบันเชื่อมั่นซึ่งกันและกันก็พอแฟนบอลเองก็หวังเช่นนั้นนะครับแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้หวังที่จะพลิกปาฏิหาริย์อะไรขนาดนั้นแต่อย่างน้อยขอแค่ลงสนามไปแบบไม่ถอดใจมุ่งมั่นในการเล่นของตัวเองแค่นั้นทำให้พวกเขาพอใจแล้วส่วนผลการแข่งขันมันจะเป็นอย่างไรให้ฟ้าดินเป็นตัวชี้ชะตาแล้วกัน หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax